เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าวิปครีมตัวนี้บีบดอกได้คมขนาดนี้ คลิปนี้จะพามาบีบดอกไม้สวยๆด้วย ริชส์ อีโควิป ค่ะ วิปกล่องแดงสูตรประหยัดเทวิปลงไปในโถตีประมาณ สามร้อยมลค่ะ ตี speed กลางไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าวิปจะขึ้นฟู ริชส์ อีโควิปตีง่ายขึ้นฟูดีถึง สี่ เท่า ตีแป๊บเดียวก็ขึ้นฟูแล้วค่ะ เนื้อเนียนสวยปาดง่ายหอมกลิ่นนม เดี๋ยวก็จะแบ่งไปผสมสีค่ะ สีครีมก็จะผสมสีเหลืองไข่ อันนี้สีชมพู แล้วก็สีเขียวค่ะ เค้กที่ใช้ในคลิปนี้จะเป็นขนาด หนึ่ง ปอนด์ ปาดครีมที่ผสมสีเขียวให้รอบตัวเค้กเลยค่ะ ตัดปากถุงออกประมาณนึงนะคะ หรือใครไม่แน่ใจก็ใช้หัวบีบ หนึ่ง เอ็ม ก็ได้ ปาดครีมด้านบนด้วยสปาตูล่าให้เรียบค่ะ จากนั้นให้ใช้ที่ปาดเค้กปาดครีมด้านข้างให้เรียบ ริชส์ อีโควิปปาดง่ายเนื้อเนียนดีมากค่ะ จากนั้นเก็บรายละเอียดด้านบนให้เรียบร้อยค่ะ เราจะใช้ช้อนกาแฟมาทำลายด้านข้างและด้านบนของตัวเค้ก หรือใครจะใช้สปาตูล่าอันเล็กๆก็ได้นะคะ ก็จะได้ลายเค้กออกมาเป็นคลื่นๆสวยแบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาบีบดอกกุหลาบกันค่ะ ใช้หัวบีบเบอร์ หนึ่งศูนย์สี่ บีบด้วยวิปครีมสีชมพู ก็ต้องใช้ชุดกรรไกรก้านร่มด้วยนะคะ เอาไว้บีบดอกกุหลาบ หันด้านแคบของหัวบีบเข้าหาตัวเราค่ะ บีบเป็นฐานดอกนูนๆขึ้นมาแบบนี้ บีบเกสรหนึ่งรอบโดยหันด้านแหลมของหัวบีบขึ้นด้านบนค่ะ บีบกลีบในอีกสามกลีบ จากนั้นกลีบนอกก็บีบตามใจชอบเลยค่ะ จะเอาดอกเล็กดอกใหญ่ขนาดไหนก็บีบไปได้เลย ริชส์ อีโควิปตัวนี้บีบดอกได้คมมากเลยค่ะ บีบเสร็จแล้วก็วางตามตำแหน่งที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะมาบีบดอกไม้อีกอันนึง ใช้หัวบีบเบอร์หนึ่งศูนย์สี่เหมือนกันค่ะ หันด้านแคบเข้าหาตัวเหมือนเดิม บีบวนเป็นฐานก่อนหนึ่งรอบ แต่ไม่ต้องให้นูนขึ้นมานะคะ กลีบดอกให้หันด้านแหลมออกด้านนอกค่ะ ตัวนี้เราจะบีบไปห้ากลีบ ให้กลีบดอกซ้อนกันแบบนี้ คือเหมียวจำไม่ได้นะคะ ว่าดอกอันนี้มันชื่อดอกอะไร ถ้าเพื่อนๆรู้ช่วยคอมเมนต์บอกเหมียวหน่อยค่ะ ส่วนดอกอ่อนนะคะเหมียวจะใช้หัวบีบเบอร์ห้า บีบเป็นลักษณะดอกตุมๆแบบนี้ จากนั้นใช้หัวบีบเบอร์หนึ่งบีบด้วยวิปครีมสีขาวเป็นเกสรดอกไม้ค่ะ แล้วเราก็จะมาเติมตรงปลายดอกอ่อนนิดนึง ใช้หัวบีบเบอร์หกสิบเจ็ดค่ะ บีบเป็นใบไม้ ตัวนี้เหมียวก็ใช้สีเขียวที่เหลืออยู่จากตอนปาดเค้กผสมสีเขียวแก่แล้วก็สีเขียวขี้ม้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ริชส์ อีโควิปบีบดอกได้จึ้งมาก วิปครีมอยู่ตัวดีไม่ยุบ วิปคุณภาพดีราคาประหยัด เพื่อนๆสามารถหาซื้อ ริชส์ อีโควิปได้ตามร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศเลยค่ะ